สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมานำเสนอเหรียญ12 สี ในวาระที่ 7 กันนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ รัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีนะครับ ราคาหน้าเหรียญ10 บาท ไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียงกันนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางคือ 26 มิลลิเมตรนะครับ วันครบรอบวาระคือวันที่ 5 ธันวาคม 2542 นะครับ วันที่ประกาศใช้คือวันที่ 1 พฤษภาคม 2542 นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,300,000 กับ 11 เหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญ6 รอบรัชกาลที่ 9 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันครับ นี่นะครับ นี่หน้าเหรียญครับ ข้างหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ ใน พิธี เฉลิม พระชนมพรรษา 6 รอบนะครับ มันก็จะอยู่ ในถุง เดี๋ยวผมจะลองเอาออกมาให้ดูข้างนอกก่อน แต่ผม ไม่สนับสนุนให้เอาออกมาข้างนอกนะครับ เพราะเหรียญจะเป็นรอย แต่มันไม่ชัดครับนี่ครับ นี่คือตราสัญลักษณ์ 6 รอบรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับ ก็จะมีความสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ